เวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ผู้ฟังที่อยู่ไกลๆจะได้ยินเสียงหรือ ในสมัยพุทธกาล เวลาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม มีพระภิกษุมาฟังเป็นจำนวนพันๆนั้น องค์ที่นั่งไกลออกไปแถวท้ายๆ จะได้ยินเสียงพระองค์ชัดเจนหรือครับ สมัยนี้มีเครื่องขยายเสียงยังไม่ค่อยได้ยินเลย ปัญหานี้ขอเรียนให้ทราบดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเขตไว้สามอย่าง คือ ชาตเขต อาณาเขต และวิสัยเขต บรรดาเขตเหล่านั้น หมื่นโลกธาตุชื่อว่าชาตเขต ก็หมื่นโลกธาตุนั้นย่อมหวั่นไหวในเวลาที่พระตถาคตเสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา ย่อมหวั่นไหวในเวลาที่ทรงออกมหาภิเนษกรมณ์ คือการออกบวช ย่อมหวั่นไหวในเวลาที่ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในเวลาทรงยังธรรมจักรให้เป็นไป ในเวลาทรงปลงอายุสังขาร และในเวลาเสด็จดับขันธปรินิพพาน การที่หมื่นโลกธาตุหวั่นไหวในเวลาดังกล่าวนี้จัดเป็นชาตเขต ส่วนอาณาเขตนั้นกำหนดด้วยอำนาจของพระปริตรที่สามารถจะแผ่ไปตลอดแสนโกฏิจักรวาล อาทิเช่น อำนาจของอาตานาติยปริตร โมรปริตร ธชัคคปริตร และรัตนปริตรเป็นต้น อำนาจของพระปริตรเหล่านี้สามารถแผ่ไปได้ถึงแสนโกฏิจักรวาล นี้จัดเป็นอาณาเขต ส่วนวิสัยเขตของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีกำหนด กล่าวคือ พระญาณของพระพุทธเจ้าไม่มีกำหนด พระองค์พึงน้อมพระทัยไปเท่าใด พระญาณก็เป็นไปเท่านั้น ธรรมะที่พระองค์พึงน้อมไปมีสุดด้วยพระญาณ แม้พระญาณก็มีสุดด้วยธรรมะที่ทรงน้อมไป หมายความว่า พระองค์ทรงประสงค์จะรู้ได้ทุกสิ่งโดยไม่มีติดขัด หากทรงน้อมพระทัยไปเพื่อรู้แล้ว ที่จะไม่รู้หาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรม บุคคลที่อยู่แม้ปากขอบจักรวาลก็สามารถได้ยินได้ และผู้ที่ฟังธรรมอยู่ก็รู้สึกเหมือนพระองค์ทรงแสดงธรรมกับตนเพียงผู้เดียว นี่เป็นความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งจะหาจากผู้ใดไม่ได้ ในสมัยเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ เทพธิดาองค์หนึ่งได้ฟังมหาสมัยสูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงในที่ประชุมใหญ่ของพวกเทพ เทพธิดาองค์นี้มีวิมานอยู่ที่ต้นกากะทิงใกล้ประตูถ้ำที่วัดโกฏบรรพต วันหนึ่งได้ฟังภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งสาธยายมหาสมัยสูตรภายในถ้ำ เมื่อภิกษุนั้นสาธยายจบลง เทพธิดาก็ได้ให้สาธุการด้วยเสียงอันดัง ภิกษุนั้นได้ยินแต่เสียงแต่ไม่ได้เห็นรูปของเทพธิดานั้น จึงถามว่า นั่นใคร เทพธิดาบอกความจริงว่า ดิฉันเป็นเทพธิดาเจ้าค่ะ ภิกษุจึงถามว่า เหตุใดเธอจึงให้สาธุการ เทพธิดาตอบว่า ดิฉันเคยได้ฟังพระสูตรนี้ในวันที่พระศาสดาประทับนั่งแสดงที่ป่าใหญ่ มาได้ฟังท่านสาธยายโดยไม่ผิดเพี้ยน ไม่ทำอักขระแม้สักตัวเดียวให้เสียไป ดิฉันจึงชื่นชมอนุโมทนาสาธุการเจ้าค่ะ ภิกษุนั้นถามย้ำว่า เมื่อพระศาสดาทรงแสดงพระสูตรนี้ เธอได้ฟังหรือ นางรับว่าเจ้าค่ะ ภิกษุนั้นถามอีกว่าได้ข่าวว่าวันนั้นมีเทวดามาฟังมาก เธอยืนฟังอยู่ที่ไหน เทพธิดาตอบว่า ท่านเจ้าขา ดิฉันเป็นเทวดาชาวป่าใหญ่ เมื่อพวกเทวดามีศักดิ์ชั้นผู้ใหญ่พากันมาจนเต็มชมพูทวีป เลยมาจนถึงลังกาทวีป ดิฉันจึงถอยมายืนที่ริมฝั่งท่าน้ำชัมพูโกน ถึงกระนั้นเทวดาผู้ใหญ่ก็ล้นมาถึงท่านั้นดิฉันจึงถอยร่นมาเรื่อยๆ จนในที่สุดต้องไปยืนแช่น้ำทะเลลึกแค่คอ ทางหลังหมู่บ้านใหญ่ในจังหวัดโรหณะ สดับฟังธรรมอยู่ ภิกษุนั้นถามว่า ก็เธอยืนอยู่ไกลมาก ถึงเพียงนั้น เธอมองเห็นพระศาสดาหรือ เทพธิดาตอบว่า ท่านพูดอะไรอย่างนั้น ดิฉันเข้าใจว่าพระศาสดาทรงแสดงธรรมที่ป่าใหญ่ก็จริง แต่ทรงดูดิฉันเสมอๆ จนดิฉันรู้สึกกลัวและละอาย ภิกษุนั้นถามอีกว่า ได้ข่าวว่าวันนั้นมีเทวดาบรรลุพระอรหันต์ถึงแสนโกฏ แล้วเธอเล่าสำเร็จพระอรหันต์หรือไม่ นางตอบว่าไม่หรอกเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นคงสำเร็จอนาคามิผลกระมัง นางเทพธิดาก็ปฏิเสธอีก ถ้าอย่างนั้นก็สำเร็จสกทาคามิผล นางก็ปฏิเสธ เมื่อภิกษุนั้นกล่าวว่าเขาว่าวันนั้นเทวดาที่บรรลุมรรคผลสามมีจำนวนนับไม่ถ้วน ถ้าเช่นนั้น เธอเห็นจะเป็นพระโสดาบันกระมัง ก็นางเทพธิดานั้นซึ่งได้สำเร็จพระโสดาบันในวันนั้น รู้สึกอายจึงพูดว่า พระคุณเจ้าไม่น่าซอกแซก นั่นคือไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ ภิกษุนั้นทราบในทีจึงขอให้นางแสดงกายให้เห็น นางตอบว่า ดิฉันจะแสดงให้เห็นแค่นิ้วมือเท่านั้น ว่าแล้วก็เอานิ้วมือสอดเข้าที่รูกุญแจ นิ้วมือนั้นก็สว่างไสวราวกับพระอาทิตย์ขึ้นเป็นพันๆดวง แล้วกล่าวเตือนว่า ท่านอย่าได้ประมาทนะเจ้าคะ ว่าแล้วก็ลาไป จากเรื่องนี้ ท่านผู้ถามก็จะเห็นว่า ผู้ฟังธรรมแม้จะอยู่ไกลแสนไกล พระพุทธเจ้าก็สามารถแสดงธรรมให้ผู้ฟังนั้นได้ยินได้ ด้วยวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ขอตอบปัญหาข้อนี้เพียงเท่านี้